ภาษาจีนเหรอ
อืม
นี่ he draw like this because I'm uh, artist I'm จิตรกร
ใช่ เขาต้อง analyze ได้อยู่แล้ว
like this ปุ๊บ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 มันโชว์
เออ
นอกใจ
EFM Fandom Live
เดี๋ยวเรามาเล่นเกมกันหน่อยดีกว่า
เล่นเกม
เกมสอบปากคำผู้ต้องสงสัย
เฮ้ย
วันนี้รับบทสารวัตรพาเวลนะคะ แล้วก็ผู้ต้องหาภูนะคะ เราจะมีโจทย์ก็คือต้องมีฐานความผิดในแต่ละรอบเดี๋ยวนะแป๊บนึงนะอ่ะเอาอันแรกไปก่อน
ไม่เห็น
ไม่เห็นเนาะ
ไม่เห็น
ไม่เห็นไปก่อนเออเสร็จแล้วคุณจะสามถามเขาได้สามคำถาม
ไม่เห็น
แล้วคุณจะต้องทายให้ได้ว่าเขาอ่ะเป็นผู้ต้องสงสัยในคดีอะไร แต่ถ้าสามคำถามแล้วคุณก็ยังทายไม่ได้ คุณจะมีการ์ดตัวช่วยให้เลือกอ่าไปค่ะสารวัตรพาเวลถาม
มีอะไรจะสอบสวนผม
ต้องเออ
สารวัตรครับ
ฐานอะไร
ผมจับผู้ต้องสงสัยมาได้แล้วครับ
โอ้ยจับผมไปเลย
ทำไมคนนี้มันน่ารักจังวะ
อันนี้คำถามมั้ยเหรอ
ยังยังอันนี้
ถามผู้กอง
ถามครับผมอันนี้ผมจับผู้ต้องสงสัยได้แล้วฮะแต่ว่าเขาปากแข็งมากรบกวนสารวัตรช่วยสอบปากคำเขาหน่อยครับ
ทำให้ปากอ่อนดูดิ
มีอะไรจะสอบจ้ะ
คุณมีใจให้คนที่ชื่อพาเวลไหมครับ
คดีนี้มี
คุณชอบลักลอบอะไรไหมครับ
มีอยู่อันนี้มีมีการลักลอบอยู่
เออ
ลักอย่างเดียวก็อาจจะมีแต่
นี่
คุณลักลอบอาหารมาหรือเปล่า
ฮะ
อาหารมาหรือเปล่า อันนี้ก็อร่อยอยู่
อันแน่
อ่ะ offer เลยแล้วกันการตัวช่วย คุณเลือกหยิบไปหนึ่งอันค่ะ
ให้ผู้ต้องสงสัยทำความผิดนี้กับสารวัตรพาเวล โดยไม่ออกเสียง
เออลองเดาดูว่าเขาทำความผิดฐานอะไร
ฐานครอบครองหัวใจหรือเปล่าเนี่ย
ฐานครอบครองหัวใจเป็นคำตอบที่
ผิด
เฮ้ย
เฉลยเลย
ฐานลักพาเวล
ใจยัง
ฐานลักพาตัว
รักพาเวล
ลักพาตัวรักพาเวลเออ
อ่ะอันที่สอง
มันยากนะเนี่ยมันสุ่ม
ยากแต่คุณทำได้
แต่ว่าคุณไม่มีหลักการในการสืบสวนเลย
เออ
ก่อน
คุณขโมยของมาหรือเปล่า
ขโมยของมาหรือเปล่า อาจจะขโมยได้อันนี้
อืม
อาจจะเพื่อการขโมย
เออ
นี่อาจจะเพื่อการขโมย
คุณลักอีกแล้วหรือเปล่า
อันนี้ไม่ลักละอันนี้ไม่ลัก
ไม่รัก
ไม่รัก
คุณ งอนอยู่หรือเปล่า
ไม่งอนเลยอันนี้ไม่งอนเลย
ไม่งอน
อันนี้ไม่งอนเลย
มาตัวช่วยเถอะพ่อ
ตัวช่วยเถอะ
สารวัตรพาเวลสามารถถามเพิ่มได้อีกสามข้อต้องแลกกับการที่สารวัตรต้องสั่งให้ผู้ต้องสงสัยทำอะไรอย่างหนึ่งก็ได้
ทำไมมีแต่ได้ก็ได้วะ
เออ
มันยาก
แปลกๆนะ แปลกๆนะ
สั่งให้เขาเต้นเพลงภาวนาเวอร์ชัน parody ที่เขาเต้นใน TikTok
แล้วมันช่วยตรงไหน
อันนี้อยากเห็น
สะใจเอาสะใจ
ขอแบบเอวหักที่สุด เห็นยัง
มันเปลี่ยนไป
เอวเอวยังไม่หัก เออนี่เอวหักแล้ว
เออเพลงอะไรนะ
สุ
ภาวนา
ภาวนา
โอเคถ้าสมมติว่าข้อนี้สารวัตรพาเวลตอบไม่ได้เดี๋ยวสารวัตรจะต้องเต้นภาวนาเวอร์ชัน
เฮ้ย
เออ
เออ
อ่ะคุณถามเร็วสามข้อตอบไม่ได้
ผู้การใจร้ายยังกับผู้การ
ไป
ยู
คุณคุณคุณก่อเหตุอะไรมาคุณก่อเหตุ
เออทำอะไรมาถึงโดนจับ
เออทำ
ก่อเหตุอะไรมา
เออ
เออเป็นแบบ feel แบบ อยู่ในสถานที่เกิดเหตุ คล้ายกับน้ำธูป
คุณทำพิธีกรรมอะไรบูชายัญอะไรกันไหม
ไม่ใช่ผมไม่ได้บูชายัญอันนี้แต่อาจจะบูชารัก
อืม
เฮ้ย
แล้วคุณไปทำอะไรในที่เกิดเหตุ
อยากเข้าไปเฉย
เฮ้ยอันนี้อันนี้มีเขามีเขา
เออ
ซึ่งที่เกิดเหตุเนี้ยจริง ๆ แล้วมันไม่ใช่ที่ของเขา แต่เขาเข้ามาเพราะว่ามีคุณอยู่
ว้าว
ข้อหาคือข้อหาอะไร
บุกรุกเหรอ
เออบุกรุกอะไรล่ะ
คุณบุกรุกหัวใจผมเหรอ
บุกรุกพื้นที่หัวใจโดยไม่ได้รับอนุญาต
เอ
โอ้เดี๋ยวนะ คนทำตอนแรกเนี่ย กะว่าใจพูดบุกรุกพื้นที่หัวใจโดยไม่รับอนุญาตด้วยความผิดบุกรุกอะไรอ่ะ
คิดแบบนั้นแหละ อ่ะลองไปข้อที่สามค่ะ
คุณทำอะไรผิดมา
ฮะ
คุณทำอะไรผิด
เอ้า
โหอันนี้ถ้าตอบมันจะรู้
เออตอบแล้วมันรู้เลยไม่ได้เนี่ย
ผมถามคุณอยู่นะ
นี่
ขอเออขอรบกวนรอทนายด้วยนะครับ
รอทนาย
เรียกทนายมาอีกแล้ว
คุณ ก่อเหตุชนิดไหนมา
อ่า
อาจจะตกได้
เออ
อาจจะแบบเจ็บ
เออ
เออ
เจ็บได้
เออ
ครั้งนี้ได้บุกรุกอีกหรือไม่
อีกลืมไหม
ลืมไหม
หรือไหม
ลืมไหม
รูปประโยคมันดูแปลกๆนะ
อีกไหม
รอบนี้ไม่บุกแล้ว
อืม
รอบนี้ไม่บุก
อ่ะเอาตัวช่วยไปค่ะ
ให้ผู้ต้องสงสัยทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
ประกอบคำรับสารภาพ โอเค แมว
คืออะไรวะไม่รู้
ตุ้ม yeah finish เดินเดินอยู่ ว้าว โอ้โอ้
หลุมรักสารวัตรปะเนี่ย
โอ้
มันไม่มีความผิดฐานนั้นนะดิ
เย่ โอ้สิงหา yeah good
เออ
โอ้
เป็นบ้า ตกหลุมอ่อยเหรอ
ความผิดเป็นความผิดที่ตำรวจจะจับเราได้
ทำอนาจารกับสารวัตรเหรอ
ไม่ใช่
เขาเขาเห็นเขาบอกชอบปาร์ตี้ชอบปาร์ตี้แล้วเป็นไรชอบปาร์ตี้แล้วเป็นไร
เมา
อ่าเมาอะไรเมาอะไร
เมาแล้วล้มไปใส่สารวัตร
ไม่ใช่ พอ
เมาแล้วขับเหรอ
ใช่เมาแล้วขับแต่ว่าเมาอะไร
อ่า
โอ้ไม่มีเมื่อกี้ไม่มีขับสักนิด
ก็ขับมันรู้ไง
แต่เมาอะไรเออเมาอะไร
เมารักเลยตกหลุม
เออ
ก็ตอบได้
เฉลยเฉลย
อ่าก็ถูกอ่ะก็ถูกอ่ะ
นี่หว่า
ถูกถูกเมารักแล้ว
เมารักแล้วขับความผิดฐานทำให้เกิดอุบัติเหตุตกหลุมรัก
เมารักแล้วค่ะเบอร์
เออ
โอ้
เกมนี้ทำให้กูเครียดมากเลย
ถ้างั้นข้อสุดท้ายพี่แนนขอสลับนิดนึงเดี๋ยวให้น้องพาเวลเป็นผู้ต้องสงสัย แล้วให้
ต้องใส่ผู้
ครูเป็นสารวัตร
คุณ เคยทำสิ่งนี้ไหม
เออ
ไม่
ไม่เคยหรอ
ไม่เคย
อืม
คุณ คุณนึกไม่ออกคุณคุณเอ่อคุณทำอะไรผิดมา
แอบทำอะไรที่ ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่
ไม่ดีต่อใคร
ไม่ดีต่อทั้งคู่
โอ้ย มาคำถามสุดท้าย
มีคนอื่นใช่หรือไม่
เฮ้ย มีคนอื่นใช่หรือไม่
เออเป็นเป็นความผิดฐานที่เกี่ยวข้องกับความสัมพันธ์คนสองคนใช่หรือไม่
อาจจะไม่หรือใช่หรือไม่หรือไม่หรือใช่ก็ได้
ใช่ดิ
ผู้ต้องสงสัยโม
ไม่อันนี้ไม่ได้คนอื่น
ผู้ต้องสงสัยโม
อ่ะเอาตัวช่วยไปเลย
ให้ผู้ต้องสงสัยเขียนคำที่สื่อถึงความผิดนี้บนมือสารวัตร
อ่าฮะ
yeah.
ภาษาจีนเหรอ
อืม
นี่ he draw like this because I'm uh, artist I'm
ใช่
โอเคเอามามามา
จิตรกรผมมองออก
เขาต้อง analyze ได้อยู่แล้ว
like this ปุ๊บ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 มันชั่ว
เออ
นอกใจ อกหักอกคนอื่น
ความผิดฐานนอกใจ
หันเป็นชู้
พี่คินผมเขียน
หักอกตัดใจตัดใจ
ผมเขียน ผมเขียนเขาเขาเขาเห็นเห็นภาพที่ผมเขาวาดถูกแล้วล่ะแต่ว่ามันยังไม่ใช่
ใจหักใจ
แต่เขาบอกว่ามันไม่ได้เกี่ยวกับการมีคนอื่นนะตอนคุณถามอ่ะ
อืม
ใจบาง
มันเกี่ยวกับความสัมพันธ์
เส้นบางๆเส้นบางๆที่ฉันไม่เคย
และเขาไม่ และเขาไม่เคยทำมาก่อน
เออ
In this one and have a heart
ก็อันนี้คุณอะ analyze ถูกแล้วแต่มันผิดไงลองเปลี่ยนแนวคิด
and talk แบ่งแบ่งใจสองรักฉันรับไม่ไหว
เกือบแล้ว
อ่าอ่าอ่า
มีคำว่าใจไหม
มี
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 ฉันบอกเลย
มีหัวใจด้วยอ่ะ
หัวใจ
แต่ว่าเป็นฐานอะไร
ฐานที่ครอบครองหัวใจ
ใจ
เกือบ
ขโมยหัวใจ
เออ ถูกไหมล่ะหัวนี่แล้ววาดหัวใจแล้วก็ขโมยไป
ถ้าคุณวาดหัวใจแต่คุณไปตัดกลางหัวใจมันก็สองรักฉันรับไม่ไหว
เออโอเคผมผิดเองแหละ
เอาละเฉลยหน่อยที่บอกว่าอันนี้ไม่เคยทำเลยขโมยหัวใจที่คุณบอกว่าคุณอธิบายได้
ก็ผมไม่เคยขโมยหัวใจเขา
โอ้
สามปีผมขอมาดีๆนะจ๊ะ
ว้าว
อะไร
ส่งมาดี เอา
เอออ่ะโอเคจบเกมเรียบร้อยแล้วนะคะ
ชาว Fandom ทุกคนฟังให้ดี ฟินจิกหมอนกันเสร็จแล้วช่วยกดไลค์กด subscribe จะได้ไม่พลาด moment ฟิน ๆ แบบนี้กดเลย กดเลยง่ายง่าย อะไรอะ
EFM Fandom Live.